กันไปเรื่อยๆวันนี้สามสิบเพลงแน่นอนและจะบอกไว้นะครับใครที่นั่งหรือว่า ตอนนี้ออกไปก็รถติดนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันเนาะนะครับเดินช็อปเดินอะไรกันได้ถ้าเมื่อยตรงนี้ก็ นะครับนั่งอาจจะแบบเออก้นชาก็ไปเดินเล่นได้ อยากจะบอกไว้นะครับเพราะว่าวันนี้ปกติเขาจะมีศิลปินทุกวันทุกวันแต่วันนี้พิเศษ เขามีเซอร์ไพรส์เขาก็ซิบมาเดี๋ยวจะเสียโอกาส อยากจะบอกกันไว้นะครับศิลปินลูกทุ่งนอกจากรุ่งสุริยาแล้วยังมียิ่งยงยอดบัวงามและดาวมยุรีครับปรบมือดังๆจ้า พิเศษสุดกันเลยทีเดียวอย่าเพิ่งกลับนะฮะ บอกว่ามีนะครับไม่ได้บอกว่ามาครับ <laughs> มาเท่าที่เห็นนี่แหละครับผมอ้าวสาวสวยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับไปเลยครับชมสาวสวยทั้งสี่ภาคของเมืองไทยสาวสี่ภาคจ้า บรรยากาศแบบชื่นมื่นนะครับมีความสุขมากๆ ชมคอนเสิร์ตก็แบบชิลๆกันเลยทีเดียว สาวเมืองไทยสวยบาดใจบาดตา เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ถูกตาต้อง ใจ หนุ่มเมืองไทยเราต้องรักสาวไทย ภาคกลางสาวงามมิไลเหนืออีสานใต้เที่ยวไปทุกบ้านอันนี้ภาคกลางนะครับ ไปเอาเมืองเหนือกันกระเจ้า อันนี้ภาคเหนือเนอะ ไปกินน้ำพริกน้ำพริกนุ่มเนาะ แอวเอื้องเมืองเหนือ งามเหลือเมื่อคราได้ไป ลำปางลำพูนเจียงใหม่ติดใจแม่สาวป่าซาง โอ้สันกำแพงแก้มแดงดังลูกมะปรางเที่ยวดอยสุเทพอ่างขางพบนางสาวเผ่าหมูเสือ พะเยาเจียงไฮ้แม่สายก็งามเลิศเลอ ดอยแม่ฟ้าหลวงนี่เออ ละเมอถึง อยู่ไม่ไหว เอาจากภาคเหนือลงไปภาคใต้จ้ามาสาวงามจากภาคใต้ของเราเฮ้เฮ้เฮ้ ปรบไม้ปรบมือได้ อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้เมืองใต้สาวไทยกึ่งอิสลามแม่เอ๋ยช่างงามสวยคมน่ารักกว่าใคร กรมหลวงชุมพรขอพรให้จิตผ่องใส สุราษฎร์บาดใจได้ชิมหอยใหญ่โรสดี สาวนครพัทลุงและปัตตานี สตูลโสภียะลานราธิวาสหาดสมิรา สงขลาดังมีมนต์คลัง โอ้เมืองตรังร้อยจังหมูดังรสชาติกระบี่พังงา อุราเหมือนว่าจะขาด ระนองนงนาดภูเก็ตดุดเม็ดมุกงาม จากภาคใต้เอาไปภาคอีสานกันได้พี่น้องเด้อขอเสียงคนอีสานหนะครับ มีบ่มีคนอีสานบ่ อ้าว จวดจวด เที่ยวแคว้นแดนอีสานน้องน้องคราและโสภานาชมเจอสาวโคราชตาคมรักชื่นชมและสาวเมืองขอนแก่นไปฟังเสียงแคนถึงถิ่นดอกคูณสาวลำน้ำมูลช่างสวยบาดใจ อะเราบ่าเออ สกลและอุบลอุดรผลตางอนและท่าบ่อนองคายไปเที่ยวงานไหลเรือไฟ พบควันใจที่นครพนมเรื่องตราดน่าชมและสาวแดนอีสานสี่ภาคนงคราน น้องนางช้าง งาม เย้ สวดๆจะหน่อยนะครับ สาวสี่ภาค